สวัสดียามเช้าสายๆ ของวันอังคารของสัปดาห์นี้ของใครหลายๆ คนหลายๆ บ้านค่ะแม่ๆ วันนี้ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายฝนตกตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เลยมอบหน้าที่ให้คุณพ่อไปส่งพี่เปาที่โรงเรียนนะคะ ส่วนใครที่จะมาเที่ยวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ช่วงนี้ให้ดูสภาพอากาศก่อนนะคะ เพราะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สภาพอากาศแปรปรวนน่าดูค่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตกค่ะ เดี๋ยวแดดออกค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ส่วนคุณแม่ก็เหมือนเดิมทุกๆ วันค่ะ เสร็จจากภารกิจช่วงเช้า คุณแม่ก็จะมาทำหน้าที่ของคุณแม่เช่นเคยค่ะ รีบเร่งแต่งตัวไปทำงานเช่นเคยค่ะ ภารกิจของคุณแม่บ้านนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ส่วนวันนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ